สวัสดีครับ วันนี้มาดูสินค้าจาก Braun นะครับ เป็น Braun hair clipper นะครับ หรือปัตตาเลี่ยนไฟฟ้านะครับ สามารถชาร์จแบตได้นะครับ รุ่น เอช ซี ห้าสิบนะ ห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปัตตาเลี่ยนนะครับ จับถนัดมือนะครับ วัสดุดีเลยนะครับ เสียงไม่ดังนะครับ เวลาทำงาน ชาร์จแบตครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถใช้ได้ถึงห้าสิบนาทีนะครับ ด้านบนเนี่ยก็คือเป็นหวีนะครับ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับระดับตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ความยาวของเส้นผมเราเนี่ยนะฮะ ตัวนี้สามารถล้างทำความสะอาดได้นะครับ โดนน้ำได้นะครับ เครื่องไม่พังนะครับ ตัวนี้เป็นหวีนะครับสำหรับขนาดที่ยาวกว่านะครับ เอาไปให้หนึ่งอันนะฮะ ตัวนี้เป็นที่ชาร์จนะครับ สามารถใช้ไฟบ้านเราได้เลยนะครับ ปลั๊กไฟขาคู่นะครับ มีน้ำมันนะฮะ มีแปรงทำความสะอาดนะครับ คู่มือนะครับ แล้วก็มีเป็นถุงใส่นะครับ เอาไว้ใส่ของนะฮะ